เดี๋ยวมีเพื่อนผมเข้ามาสองคนนะพี่หลอดชื่อวินนี่กับชื่อไข่น้อย
เข้ามาดิไอ้วิลลี่อ่ะ
แต่ว่า เราช่วยไม่ได้นะเว้ย ถ้ามันแทงประชาชนเอาไงดีวะ อืม
อืม บอกกับเพื่อนพี่ดิดูแลเพื่อนพี่หน่อยพี่หยอง
มันจะนี่หรือเปล่าช่วยเหลือประชาชนหรือเปล่า ต้องระวัง
ไม่ไม่ช่วยเหลือหรอก
งั้นมันก็จัดการนะ
ไอ้แบร์เจ้าร้อยแม็กกับแบร์
อืม
เดี๋ยวสุ่มสปินเอาให้ไหม แบ่งคนละห้าสิบกันแหละถ้าได้ค่าสปินมาเดี๋ยวแบ่งให้ เดี๋ยวขายให้ถูกๆคนดูครับขอบคุณอีกร้อยหนึ่งนะครับเป็นสองร้อยสี่สิบแล้วเนาะ <coughs> ขอบคุณอีกร้อยนะครับขอบคุณอีกร้อยนะครับ วาย <laughs> ไอ้วิลลี่มา
เอาเวลลี่เอาเอาเอาเวลลี่เอาเข้าแก๊งได้ป่าวะตอนว่างปะเฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ไม่ไม่ดีเพื่อนไม่ดีเพื่อนเหมือนแบบ
ได้นะเพื่อนไม่ติดนะ อืม
เดี๋ยวต้องเอาออกมันเสียตังค์อ่ะ
เออไม่ดีจริงนะ
แต่เอามันมาเราก็ดีนะกูบอกให้สะกิดติดนะกูบอกให้
<laughs>
มันแค้นมากเลยนะมันแค้นวิลลี่มากเลยนะ
วิลลี่นะมันไปทำเหี้ยอะไรไปเยอะวะไอ้วิลลี่อ่ะ
แม่ไอวิลลี่เอาไออาวุธไอบีมหายที่แฟม
โอ้โห เพื่อนกูนี่มันเก่งจริงวะ มันสุ่มเราเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนนะครับ
เออทีมันกระซอ
ไอหย่องทานข้าวยังเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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 รอน้องบีมัน
เฮ้ย เพื่อนมา
ไม่
เดี๋ยว
กิน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเพื่อนมา
กินกินกินข้าวเที่ยงยังอ่ะไอไอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน
ว่า
ถ้า
หลอดกินข้าวเที่ยงยัง
ไงล่ะ
ถ้ามันมาใช่ไหมเดี๋ยวมึงมึงถือกล้องคนนึง
มีมีไข่ให้กินนะมีไข่ให้กินนะ
มึงมีได้ไงอ่ะไดมอนเฮดเหมาไปหมดแผงแล้วนะ
ใช่เหรอไอเคิลเก็บมาให้กินฟองนึง
เดี๋ยวมึงถือกล้องคนนึงใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้แค่วิลลี่โดนตีอ่ะเดี๋ยวกูเดินเข้าไปหา
อ๋อ
อะไรนะเขาอะไรอะไรหิว
วิลลี่โอเคปะ
เออได้ได้
แดกข้าวห้าวแดกไข่เอ้า
มึงถือกล้อง
อ๋อวิธีอย่างนี้นี่เอง
ถือกล้องคนหนึ่งนะถือกล้องคนหนึ่งนะ ถือกล้องคนหนึ่งนะถ้ามันถ้ามันถ้ามันมาตีไอ้แค่วิลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดินเข้าหาวิลลี่แล้วถ้ามันตีตรงกูมึงถ่ายเลย
เอ้ยไปที่หนึ่งเลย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 
เออไม่ได้ที่หนึ่งเลยไม่ได้ที่หนึ่งเลยโอ้โหเก่งเก่งเก่งโอ
บีม
เฮ้ย
้
โอ้
ที่หนึ่งเลยเหรอเราอ่ะ
คุยกับเพื่อนนะดิเพื่อน
โอ้ใช่ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ไรน็อตให้ไรน็อต
แหม
วิลลี่คุยดิวิลลี่ประชาชนวิลลี่คุยดิ
ไอ้น็อตพิมพ์ดิ
หรอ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 
เอาไปไหนไปไหนไปไหนเฮ้ย
พี่หยองไปไม่ได้อีกแล้วพี่หยองไปไม่ได้อีกแล้วพี่หยอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
สวัสดีครับ
ไปไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
รถ รถอยู่พาวอย่าเพิ่งไปคุยกันก่อนบีม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับพี่อ๋อ
เฮ้ยเองเองเองคุยกับ
ครับ
lk อ่ะเองไปมาลาไหว้เลยดิ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
<laughs>
ผมอากินะที่หนึ่งด้วยครับพี่เมื่อกี้พี่หลอดก็ไปใช่ไหมครับ เมื่อกี้เหมือนเจอพี่หลอดในในอากินะเลยครับพี่
อ๋อใช่ครับพี่ออกมาดักเองก่อนไงเผื่อเองหนีพี่
อ๋อพี่ พี่ออกมาดักผมเลยเหรอพี่ชาย
ใช่ครับใช่พี่อยากคุยกับเองไง
ผมว่าแล้วโค้งแรกปุ๊บพี่ออกมารอผมเลยนี่นะ
เฮ้ยเองติดแซวพี่เหรอน้องหึ
ไม่ไม่ได้แต่ว่าพี่หมายถึงโค้งแรกปุ๊บพี่ออกมารอผมเลยไง
บิวเอ้ยบีแบบแซวเพื่อนพี่ขับรถไม่เก่งเอ้ย
พี่พี่กระเป๋าแล้วพี่หลอดพี่กระเป๋าแล้ว
อ๋อพี่เลขหนึ่งสองห้าน้อง
วิลลี่หิวอะไรเปล่า
ไอ้แค่อะไรพี่อ่ะ
อ่ะนี่นี่ครับพี่ full set ของที่หนึ่งอากินะครับพี่
ไม่ เพิ่งทานข้าวเที่ยงมา
อ๋อที่หนึ่งเนาะ
ที่หนึ่งอากินะครับเอาเอาให้ครับ
เพิ่งกินเพิ่งกินข้าวเที่ยงมาคิระไม่ค่อยหิวเลยเพื่อนเอามาให้กินไงไข่
กินอะไรวะ
โอ้โหย
ไข่ต้มอ่ะไข่ต้มอ่ะ
อุ้ยเฮียของมันเยอะ
ที่
เอาอะไร
จังวะ
แบบยางมะตูมหรือ
เพื่อน
พี่ไปส่งพี่พี่มังพี่หย่องมังกรเจ้าชูไปไหนแล้วครับไปส่งผมหน่อยได้ไหมครับ
ว่า
ไอ้หยอง น้องบีมอยากคุยกับมึงอ่ะ
อุ้ย
พี่พี่หยอง
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
ใช้ใช้เลยอ่ะ
พี่หยองไปส่ง
แล้ว
ใช้ให้ไปส่งเลยอ่ะโอ
ไปไปส่งหน่อยได้ไหมพี่ผมไม่มี
้ยเหมือนพวก
มันใช้
รถครับ
เด็กเดินเลย
เกินใช้เกิน
ไอ้
ไม่ก็พี่เอาเอาแม่พาไปผมไปอ่ะ
ไอ้หยองเอาไอ้ เอาให้มันคุยกับวิลลี่เอแซมาดิ
พี่ลี่พี่ลี่ไข่น้อยกำลังมาเพื่อนพี่ลี่ไข่น้อยมาแล้วเพื่อน
วิ่งไหมอ่ะวิ่งไปซีบีมพี่น้ำมันพี่หมดอ่ะ
วิ่ง
เออจริงๆมีมือมีตีนก็ควรแสวงหาไปเองนะ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอ่อเดินไปก็ได้ครับ
<laughs>
ก็ไอ้ปอกเหลืองๆที่แขนนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อโพเด็กของคน
ปอกคอที่เหลือง
คนไอโพเด็กของคนขี้แพ้ครับพี่
ไอ้หยองเรียกอะไรเพื่อน
โอพี่ชนะไม่น่ามีหรอกใช่ไหมครับ
หนึ่งเก้าเจ็ด
เดี๋ยวผมเดินไปนะครับพี่ เดินเดินไปก่อนนะครับเจอกันนะครับพี่สวัสดีครับไปก่อนนะครับ
เอาแล้วไหนบอกเป็นขาใหญ่ครับไม่ใช่เป็นขาใหญ่ที่นี่แล้วเหรอรุ่นใหญ่อ่ะ
ขาขานี่ครับผม
ไม่วิลลี่มึงเป็นประชาชนมึงลองไปต่อยมันดิมึงต่อยเล่นมันได้นะ
วิลลี่ไข่กำลังมาเพื่อนไม่ยืมมันเลยเหรอ
เหรอ
เออ
เพื่อน
ถ้ามันต่อยถ้ามันต่อยมึงไง
กูต้องเข้ามาต่อ story ไหมถ้ากูไปต่อยเล่นเนี่ย
มึงก็เล่นมึง
น่าต้องมามัน
เออ
ไอ้ก้าวเรียกอะไรก้าว
หกเก้าหกเก้า
เพื่อนมึงลั่นมากเลยนะเมื่อคืนอ่ะ
นั่นไหนวะเพื่อน
ดูตลอดอ่ะ ตอนบัฟอ่ะ
ใช่เหรอเพื่อน
อืม
เอ้ยมันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมาแล้ว
มันหนักอะไรอะเปล่า
หนักอะไรเปล่าพี่หนักกระเป๋าเปล่า
กระเป๋ามันแบกไข่ไปเปล่าไอ้เหี้ย เมื่อวานเหมาไปซะเยอะเลย
พี่พี่ครับผมขอเบิกรถหน่อยนะครับแลนเขียวผมขอเบิกรถหน่อยนะครับ
ไม่ได้บีมอันนี้แรงพวกพี่เบิกบีมมาเบิกไม่ได้นะ
เอาเหรอ เอาเหรอห้ามเบิกเหรอ
ห้ามเบิก
ผมผมจะเบิก
ไม่ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
ผมอยากเบิกรถที่กาลาดอาติอะครับ ขอเบิกรถได้ไหมครับอันนี้กาลาดอาติอะ
ไม่ถ้ามันตีวิลลี่แล้วไอ้ล้ามันเข้าไปแทรกแล้วมันตีโดนไอ้ล้าสวย
อืมพี่ใครอ่ะเรียกกินไหม ไปเรียกเขามาหน่อยสิ
อันนี้มันกระดาษมงกุฎเขียวนะน้องชาย
ผมบอกเลย
เออนี่มันตลาดเขียว
ผม แก๊งแก๊งผมให้เรียกว่ากาลาดอาติครับ
ไปไปเรียกแกงเองมาคุยเลยไหมเรียกอย่างเงี้ย
แก๊งผมตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยครับอยู่ผมคนเดียวครับ
เอา
เมื่อ
พี่
งี้นั้น
กี้กูเพิ่งเจอแก๊งมันที่โรงพยาบาลกู
เอาล้อลอกนะตรงคาสิโนก็มีอีกสองนะ
เอา ใช่เหรอพี่
สี่ห้าเรานะบีมเรื่องไก่ก็หนึ่งนะพี่ไม่ได้กิน
เดี๋ยว
โอ้โ
ไก่
ลองลองถามสภาไหมล้อหลอกอะไร
หย
ไม่
อย่างเงี้ย
เออก็ต้องลองถามสภาว่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเอา เมื่อกี้ผมเอาฟู้ดเซตที่หนึ่งอากินะให้พี่กินกันคนละสิบชิ้นแล้วนะครับพี่
อืม อืมอืมอืมโอเค
ใช่ครับ
น่ารักมากเลยเนี่ย
ได้ครับพี่ชายผม
ใครบอกว่าน้องน้องเลื้อนเนี่ยดู
พร้อมเล่นกิจกรรมให้พี่เสมอแหละ จริงครับจริง
สุภาพอ่อนน้อมเถี่ยมถ่อมตนจะตายนะฮะ
ใช่ครับเนี่ยพูดมีหางเสียงตลอดครับพี่
เออ ใครบอกน้องแค้นจากที่ไหนมาไม่มีนะเนี่ย
ไม่ไม่ได้แคร์ครับไม่เคยแคร์เลยครับ
ไม่มีเนาะวิลลี่เนาะ
เมื่อวานเห็นบอกเอซับเอซับสักอย่างอะพี่หยองใช่ไหม
เออ
ไม่มีเนาะใคร
เอซอะไรนะ
เอซับสักอย่างอะเนาะ
น้องแค้นอะไร
โอ้
ซื้อเรื่องมั่วไปหมดใครบอกว่าไม่มีนะเนี่ย
ใช่เหรอพี่มีคนพูดด่างั้นด้วยเหรอครับ
เออ
โอ้นิสัยไม่ค่อยดีเลย
บอกเอซับแก๊งแตกสักอย่างอะบิลลี่เพื่อน
อุ้ย
ใครใครใครด่าเอซแก๊งแตกไม่มีนะพี่
เห็นพกซุนก็แตกอยู่โผป่ะเพื่อนใช่ปะใช่ปะ
มีอยู่พี่เห็นเออได้ยินอยู่ตอนตอนนอนกองกอง
บิลลี่
ฮัลโหล
กันอ่ะ
เออ
นี่ไงพี่หยงมีวอมีวอมีวอ
เออไหนบอกไม่มีวอลหลายรอบแล้วบีม
เอาอีกแล้ว
เอาเอาอีกแล้วว่า
คือล้อหลอกนะนี่ล้อหลอก
ใครเพื่อน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอาเอา
ใครเอ้ยใครเอ้ยเอ้ย
เอา
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี้สวัสดีครับพี่
ไก่เอ ย เอาเอา
ครับดีครับ
เอาเอาโอ้ยกินไก่ดีกว่าว่ะอยากกินไก่ย่างว่ะเพื่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปไป
อยากกินไก่ย่างว่ะอยากกิน
ขอขอไปทำธุระกรรมหน่อยนะครับพี่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่เนี่ยอยากกินไก่ย่างว่ะเออ เอาทำเสียงอย่างนั้นทำไมเขาอยากกินไก่ย่างไม่อยากกินหมูทำเสียงนั้นทำไมเนี่ยไปเร็วเร็วพาไปกินไก่หน่อยดิอยากกินไก่ย่างอ่ะ
พี่ พี่กินพี่กินกินอะไรครับพี่กินไข่ไหมครับไข่
เฮ้ย กินไก่ย่างอ่ะอยากกินไก่ย่างอ่ะเฮ้ย
เมื่อวานผมเหมามาสี่ห้าแผง
กินหน่อยดิ อยากให้กินหน่อยดิ เฮ้ยปอกเปลือกนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย
พี่ แลพี่แลแลแลดูอันนี้นะทรงพี่แลดูแค้นแค้นไงไม่รู้เลยครับพี่
เฮ้ย ไก่เอ้ยมึงหรือเปล่าครับที่แบบอยู่ดีก็มาเจอกูอ่ะไอ้เหี้ยขยะ
อ๋อ
โอ้ย
ดูขยะไงไม่รู้อ่ะไอ้
อุ้ย โอ้ยพี่พี่
อุ้ยถือกล้องถือ
เหี้ย
พี่ไปพี่
กล้องถือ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 กล้อง
พี่ประชาชน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวก็
ซิ่ง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ถือกล้อง
เกินพี่
แทงเลยแทงเลย
เอออยากโดนแทงอ่ะอยากโดนแทงแทงหน่อย
โซลาบ้างหนึ่งโซลาบ้างหนึ่งโซลาบ้างหนึ่งไข่โซลาบ้างหนึ่งโซ
ประชาชนนะเว้ย
ดิแทงหน่อยดิแทงหน่อยดิ
ลาบ้างหนึ่ง
มันมัน
พี่พี่
แทงหน่อยดิ
ประชาชนนะเว้ยแทงดี
พี่ประชาชนซิ่งเกินพี่
แทง
เออเป็น
เกินไป
เลยประชาชนนะเว้ย
ซิ่งแล้วไงอ่ะ ซิ่งหวายไอ้เหี้ยไก่ย่างตัวนั้นอ่ะที่แม่งอยู่ดีก็แบบอยู่ดีก็มาไอ้เหี้ยคือแบบไงอ่ะงงอ่ะงงอ่ะคือแค้นไงไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเหี้ยโจ
ที่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
ที่ไหนก็โดน
เลย
พี่ อะ
โอ้ย
อะไรนะพี่อะไรนะพี่
ที่ไหนที่ไหนก็โดนตบ
ที่ไหนอ่ะพี่
ที่ไหนก็ที่ไหนไงที่ไหนก็โดนตบอ่ะเออที่ไหนที่ไหนก็โดนตบอ่ะจ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อน
กะที่ไหนนะครับที่ไหนเหรอครับพี่ ที่ที่ไหนเหรอครับ
ที่
จ้า
พี่อย่าอย่า
แฟมก็โดนหรือ
เพื่อน
เพิ่ง
เปล่าที่โฮปก็โดนอีกเอา
จ้าเพื่อน เออ
วะอะไรโฮปโฮปโฮปคืออะไรเหรอครับพี่
ที่ไหนที่ไหนก็โดนตบอ่ะ เอ้ยเอ้ยเป็นไรเป็นเออเออเออ
ฮัลโหลพี่หัวดำคนนี้เป็นคนพูดอ่ะโฮปคืออะไรเหรอครับพี่
เออเออเออเอ้ย โอ้ยอยากกิน
โฮปก็
เคย
ไก่อ่ะ
โดนนะครับลูกพี่ก็โดนไม่ใช่เหรอ
คุยกับวิลลี่เปล่าวิลลี่มาจากโค
อยากกินไก่อ่ะ
ถามบิลลี่บิลลี่เราพี่เรื่องถามบิลลี่เราบอกเพื่อนหน่อยเพื่อน
เอาพี่วิลลี่พี่เข้ามาได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้ยอยากกินไก่ว่ะเยอะ
พี่พี่พี่บินมาได้ด้วยเหรอครับพี่วิลลี่
โอ้ยอยากกินไก่อ่ะอยากกินไก่ย่างอ่ะย่างให้กินหน่อยเด้
พี่วิลลี่พี่ผ่านตมได้ได้ด้วยเหรอครับพี่ชายผม
อยากกินไก่อ่ะ
ผ่านได้หมดอ่ะน้องชาย
อยากกินไก่อ่ะ
อ๋อพี่บายพาส
บายพาสอ่ะบายพาสอ่ะ
มีป่ะมีป่ะมีป่ะ
เนาะ มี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 ครับพี่
ไม่มีเออไม่มี ไม่มีก็ไม่มีก็ไม่มีก็ต้องพูดเนาะไม่มีก็ไม่ต้องพูดเนาะ
มีครับพี่เอาพี่เอาไหมครับพี่เอาไหม พี่เอาไก่ไหมครับพี่
กินไหม ไม่เอาอะอยากให้ย่างกินสดๆอะมีป่ะ
น้องน้องน้องน้ำเสียงเปลี่ยนนะน้ำเสียงเปลี่ยนน้ำเสียงเปลี่ยนนะเนี่ย
เออเป็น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 ไรอ่ะน้องเป็นไรเนี่ย
เออน้ำเสียงเริ่มเปลี่ยนนะ
พี่เอา
เฮ้ย
อันนี้
พี่ดูดูติด
สล็อตว่างสองเหรอเพื่อน
ดูดูติดอ่างนะครับพี่
ฮะ
บางสองเพื่อนบางสองบางสองเพื่อน
สล็อตว่างสองวะเออเอาหน่อยวะเอาหน่อยวะไอ้เหี้ยอยากกินไข่ว่ะเว้ย
แล้ว ลำพังลำพังอาวุธพี่ยังไม่มีเลยครับพี่
เอ้ย เฮ้ยหมัดยังหมัดยังเอามึงเอออะตอนนี้เอาปะ
โอเคครับพี่โอเคครับโอเค
โธ่ขยะเอ้ย
แล้วอันที่นี่ไม่มีบ้านนะครับพี่จะลากได้ไหมครับพี่
อุ้ยโอ้ใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่มีบ้านนะพี่
แต่กูว่าลากได้นะอยากดูไหมล่ะ
อ๋อผมอยากอยากเห็นนะพี่ห่อผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากเห็นพี่ลากผมนะ
อยากเห็นไหมล่ะอยากเห็นไหมล่ะ เออ โอ้แต่ไม่อยากแต่ไม่อยากอุ้มมึงอะดูขยะไงไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยแบบดูเสนียดอ่ะ
อ๋อโอเคครับพี่ พี่พี่น่าจะมาเร็วกว่านี้เนาะสักช่วงบ่ายหนึ่งครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออทำไมอ่ะเออมีอะไรปะ
มันมีมันมีอากินะครับพี่
เออหรอหรอ
ใช่ครับ
แต่แต่ทำไมต้องเล่นอ่ะไม่อยากลดตัวเข้าใจปะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะขับรถเป็นไงครับ
เออไม่อยากลดตัวไม่ค่อยอยากลดตัวเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ไข่บิลลี่เล่ามากันเลยก็ได้เพื่อนเดี๋ยวกูถือกล้องคุยให้คุยกับน้องบีมเนี่ย
โอ้ย
ได้ครับพี่ชาย ต่อยต่อยผมได้ไหมครับพี่ต่อยผมได้ไหมครับ อยากโดนอันนี้ครับพี่
มันมีกฎหมายเดียครับไม่อยาก
เออ
อ๋อมี
ทารุณกรรมสัตว์
อ๋อทารุณกรรมสัตว์เนาะ
ไม่อยากต่อยเสนียดอ่ะ เออ
ฮะ
เสนียดมันเยอะเกินอ่ะ
เดี๋ยวผม
เคลื่อนมึงอ่ะเสนียดมันเยอะเกินอ่ะเพื่อนเคลื่อนมึงอ่ะ
นี่ครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้อยู่อยู่กับพี่วิลลี่นะครับพี่วิลลี่นะครับผมครับอยู่กับพี่วิลลี่ตัวเลียนะครับเออ
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน อะฮะ
เออ
ฮะ
เออ
ล้อหลอกเหรอล้อหลอกเหรอเฮ้ยน้อง
ฮะ
เอ้า
น้องน้องล้อหลอกเหรอเฮ้ยพูดดีๆเอ้ยก้มดิก้มก้มก้มดิล้อหลอกพี่เหรอฮะ
พี่พี่จะตีผมเลยเหรอ พี่พี่พี่จะตีผมเลยเหรอพี่อย่าอย่าครับผมกลัว
ล้อหลอกพี่เหรอฮะ
กลัวครับผมกลัวพี่วิลลี่ครับพี่ ผมกลัวกลัวมากๆเลยครับ
เฮ้ยใครทำเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโทษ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 เพื่อนโทษเพื่อนเราหายใจ
ผมผม
นี่เสียงอะไรวะเมื่อ
แรงไปหน่อย
กลัวพี่
เสียง
กี้เสียงอะไรวะ
โทษเพื่อน
น้อง
ครับ
โทษเพื่อนโทษเพื่อน
บีมเสียงน้องเหรอเมื่อกี้
โทษเพื่อนโทษเพื่อนโทษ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 
ผมกลัวผมกลัวพี่วิลลี่แล้วครับพี่ควักไม้พี่ผมเห็น
เออเข้าใจป่ะ
เฮ้ย
เห็นไม้พี่แล้วน้ำผมเดินเลยครับผมกลัว
เข้าใจป่ะ
อยู่ที่ไหนก็กินไข่เบื่อว่ะเฮ
โอ้้
ย
ย
ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะ
ว่าว่าแต่พี่กินไข่นี่ในใน
ชิวๆอ่ะชิวๆอ่ะ
เมื่อคืนผมไม่เห็นพี่นะครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อลืมไปพี่พี่ไม่ไม่มีแกง
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนเพื่อนเคลื่อนเพื่อน เคลื่อนเพื่อนเคลื่อนเพื่อน
ลืมไปครับ
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนคืออะไรเพื่อน
โอ้
คุยคุยเลยเพื่อน
เดี๋ยวผมอันนี้ครับแป๊บนึงนะครับ
เออคืออะไรเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับไข่ไข่ไอไข่นะครับตัวเลียตัวที่สองนะครับผมต่อจากไอบิลลี่นะครับ
เย้เอ้าพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรครับเนี่ยอะไรครับ
อ๋อด่าด่าควายครับพี่ด่าควายครับ
ดู โอ้โห อ๋อ
นี่ครับ
เออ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 
อ๋ออันนี้ควายเจ็บครับวันนี้เสียงควายเจ็บนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่วิลลี่ด้วยครับผมตัวนี้ตัวเลียอันดับหนึ่งนะครับผม เจอใครเดี๋ยวก็ไปเลียเขาไปทั่วนะครับนี้
เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ไม่มีบารมีอะดิอยากทำมั่งแต่ทำไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้ ยผม
จ้าเพื่อนจ้าไปเรียกเพื่อน
ผมทำแล้วผมทำแล้วครับพี่ได้ดีกว่าพวกพี่เลยครับ
เออ ใช่เหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
แต่ทำอย่างนี้มันดูแบบว่าอยากมีบทไงไม่รู้อ่ะ
อ๋อได้ครับพี่ได้ครับ
เข้าใจวะ มันยังมันดูแบบอยากมีเสลออยากเสลอมีบทอ่ะเข้าใจวะ
แต่ ว่าว่าแต่ผมผมอยู่เฉยๆพี่มาหาผมเองอันนี้ผมอยากมีบทหรือพี่อยากมีบทครับ
ไม่นะแต่ไม่นะแต่รอบแรกรอบแรกแต่มึงอยากเจอกูก่อนไม่ใช่เหรออยู่ดีก็มาเจออะ
ผมผมถามว่าพี่มาหาผมเนี่ยใครใครอยากมีบทเหรอครับพี่
พวกเสลออ่ะพวกเสลออ่ะ ใครครับใครกันแน่ครับที่พวกเสลออ่ะอยากเจออ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้ครับไม่รู้ครับรู้แค่ว่าใครอยากมีบทเหรอครับ
ไอ้เหี้ย ดูเสลอเสลอไงไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เจออ่ะอยากเจอเฉยอ่ะเฮ้ยอย่า
อ๋อโอเคครับ ครับตอนนี้นะครับได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะกูแค้นมานานแล้ว
ใครรันไปเพื่อนรันไป
ได้
เพื่อนมึงมึงชวนไอ้ไข่มา
รันไปรันไปรันไป
เออ
ฟาร์มไม่ใช่เหรอเพื่อน
ตอน
เออ
ตอนนี้ตอนนี้นะครับไดมอนด์เฮดได้ได้แตกไปที่เรียบร้อยนะครับผมเนื่องจากเอ่อประชากรในแก๊งไม่ไหว
ดูดิดูดิ อ๋ออยากเสลอ
พี่ไปหาสาวเหรอ
ครับ
ครับอยากเสลออยากเสลออยากเจอก่อนอ่ะอยู่ดีก็แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวดีอยู่แล้วอ่ะ
ครับผม ไม่ไม่พี่พี่พี่สรุปพี่อยากเจอผมหรือผมอยากเจอพี่กันแน่ครับเนี่ย
ใครครับใครครับมัน
ไม่มีขึ้นนะไม่มีขึ้นนะ
ครับ
ภาพมันก็มีให้เห็นเนาะใครอยากเจออ่ะ
อ๋อ โอเคครับพี่ผมเห็นเห็นอยู่ครับอยู่ดีๆพี่ก็มาครับผม็
ดูเออไงไม่รู้อ่ะ เย ด
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ เท่ครับพี่เท่ครับ
แต่ที่กาลาดอยู่ดีก็มาเหมือนกันนะอยู่ดีก็ขับรถมาเฮ้ยเฮ้ย
ไม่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 ครับอดีตอดีตไม่สนใจครับเอาปัจจุบันครับเอาปัจจุบัน
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยเย้เย้เย้ โคตรเอ๋ออ่ะไอ้เหี้ย
ครับพี่
ฮัลโหลพี่ได้ได้แค่นี้หรือเปล่าพี่ทำอะไรผมได้ครับนี่
เลขอะไร
ฮัลโหลครับพี่ไข่ครับพี่
ทำไมครับ
พี่ไข่พี่ไข่เน่าครับ
แต่แต่อ๋อศูนย์ร้อยห้าโอ้
อ๋อโทษครับ อันนี้
โอ้ที่ไหนก็ศูนย์อะ
อะไอ้สุดร้อยห้าคืออะไรหรอครับพี่
โอ้
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยศูนย์ร้อยห้า
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยครับพี่
ดูเหม็นไงไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
เหม็นเหม็นพี่มาไหมครับ
ดูเหม็นเหม็นอะ
เหม็นแล้วพี่มาไหมครับ
ดูเหม็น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 อะไงไม่รู้อ่ะ
โอเคครับพี่
เหม็นเกินอะ
โอเคครับพี่ ขอขออนุญาตกินน้ำแป๊บนะครับคุยกับหมาครับ กินน้ำแป๊บ
ดูเหม็นไงไม่รู้อ่ะ
เหมือนไอ้โจเลย
โอ้โทษโทษโทษเดียวพี่วิลลี่โทษเดียวพี่วิลลี่โอ้โทษโทษเดียวพี่ พี่วิลลี่ครับ พี่วิลลี่เงียบเลย
วิลลี่คุยกับวิลลี่คุยกับน้องบีมหน่อยวิลลี่ วิลลี่
ไปไก่ย่างดีกว่าเพื่อนเว้ยไปหาไก่ย่างกินดีกว่าวะ หาไก่ย่างอ่ะเพื่อน
เอ้ยขึ้นขึ้นฝั่งถ่ายทันพี่หน่อย
ครับพี่ชาย
ขอตัวครับเดี๋ยวผมไปพักกันนะครับคำพูดได้วาจาใดไม่เหมาะสมภายใน stream นี้ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับทุกอย่างทำไปเพื่อ เป็น story ในเกมนะครับเดือดๆเนาะ